อัปเดตรอบนี้ครับ map ที่ผมตื่นเต้นมากจริงๆนะครับก็คือโหมดซ่อนแอบนั่นเองครับแบบนี้ทีมงานเขาก็ได้เอากลับมาในเกมแล้วนะครับทุกคน
Here we go.
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่หล่อเท่ทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เราจะมารีวิวโปรโมชั่นประจำเดือนพฤษภาคมกันนะครับก็มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะแจ้งไว้หมดเลยนะครับทุกอย่างเลยนะครับก่อนอื่นเรามาเริ่มที่โปรโมชั่นเติมเงินในเดือนนี้ก่อนเลยครับ มาที่อีเวนต์แล้วก็เติมเงินแจกของนะครับ สูงสุดของโปรโมชั่นนี้ก็ 3,299 เหมือนเดิมนะครับก็จะได้เป็นปืน Internal Wi-Fi นะครับเป็นปืนไฟนะครับปืนไฟพ่องปืนไฟนะครับ <laughs> โอเคครับเป็นปืนไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปยิงในโหมดทดลองให้ดูนะครับแล้วก็ได้เป็น Sun Moon Rifle ทำไมมันได้เป็น Sun Moon วะ ลูกซองตัวนี้รู้สึกว่ามันเหมือนเคยเอามาทำเป็นโปรโมชั่นเติมเงินแล้ววะ รอบหนึ่งอะ599วะ5,999อะ ไม่แน่ใจครับ แล้วก็ได้เป็นคัมภีร์สุ่มของมา4ครั้งนะครับสำหรับการเติมเงินสูงสุดของโปรโมชั่นนี้เนาะ ถ้าเติม 1,299 ก็จะได้เป็นชุดไบสตาร์มานะครับ อันนี้ยังไม่ได้เห็นคุณสมบัติชุดเลยนะ แล้วก็ปีก ก็คือ ใครที่เติม699เนี่ยก็จะได้ปืนไฟมาทดสอบก่อนนะครับ3วันเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรแล้ว109ก็จะได้ปีกมานะครับโอเคเดี๋ยวไปอ่านคุณสมบัติกันเบื้องต้นดีกว่าไปดูดีกว่า นะว่ามันมีอะไรดีหรือเปล่านะครับ ปืนไฟตัวนี้เหรอ เครื่องพ่นไฟสีน้ำเงินเอฟเฟกต์ควบคุมระยะ1เผาทำลายศัตรูหมด PVE ทำลายเพิ่ม ก็ค่อนข้างแจ่มนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะเพราะยังไม่ได้เอาไปลองนะครับงั้นเดี๋ยวผมไปสร้างโหมดทดสอบแล้วก็มาลองกันเลยแล้วกันนะครับไป โอเคนะครับปืนนี้เมื่ออยู่ในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อุ้ยไอ้เหี้ย โคตรเท่ ไฟสีน้ำเงินเลยนะ แปลกดีครับแปลกดีแปลกดี นี่นะครับประมาณนี้แต่ว่ากระสุนแม็กสำรองนี้เหมือนจะไม่ได้ให้มานะครับ ถ้าอยากให้ผมเอาไปเล่นมัมมี่นะครับลองคอมเมนต์หน่อยละกันนะฮะน่าจะมันอยู่นะครับสำหรับปืนไฟตัวนี้เนี่ยเผามัมมี่นี่กระเจิงเลยนะ เปลวไฟสีฟ้าด้วยเฮียความเท่นี่ผมให้7 เต็ม 10เลยนะครับผมชอบเปลวไฟสีฟ้ารู้สึกว่ามันจะเผาไกลขึ้นด้วยปะ เฮ้ย อันนี้คือถ้าเราเผาข้างๆก็โดนเนาะแบบผมไม่ได้เล็งตรงตัวเลยนะฮะ เห็นปะโดนนะ เนี่ยอย่างงี้โดน2ตัวเลยดีเงี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งรัศมีมันกว้างมากเลยอะผมก็ไม่รู้ว่าปืนไฟกระบอกอื่นมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าปืนไฟกระบอกนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูปืนกระบอกต่อไปนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูลูกซองกระบอกต่อมานะครับกระบอกต่อมาก็เป็นลูกซองซันมูนนะครับไลโวซิลนะครับเดี๋ยวลองเล่นดูนะก็ลอง test พร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับไม่ได้มีแอบเล่นไปก่อนนะนี่นะฮะ โอเค เราภาพโหลดแป๊บอุ้ย เฮียปีกผีเสื้อว่ะ ก็ จัดว่าสวยนะครับประมาณ8 เต็ม 10เลยกระบอกนี้นะครับ มันแตกต่างจากเดิม เยอะไหมถามว่ามันเยอะไหมก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนสีแล้วก็ติดปีกมาแค่นั้นเองครับ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะแรงต่างจากเดิมไม่มากนะครับเดี๋ยวลองยิงดูก่อน ก็เม็ดเดียวตายเหมือนเดิมครับ ลูกซองเนาะระยะประชิดอะนะครับ ก็ที่สังเกตได้ก็จะมีแสงปลายปืนนะครับที่เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ กล้องซูมนะครับที่เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับปกติจะเป็นสีฟ้าปะ น่าใช่นะครับ นะครับ แล้วก็มีปีกมานะครับแค่นั้นเองนะครับ แต่ถามว่าสวยไหมก็โอเคนะครับอยู่ในที่พอรับได้นะครับไม่ได้เละจนเกินไปไม่ได้แบบแต่งปืนจนเยอะเกินไปนะฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวเอาไปยิงมัมมี่ให้ดูแล้วกันนะครับ ลูกซองตัวเนี้ย บอกเลยว่าต้องโดนครับต้องโดน โอเคนะครับ รูปลักษณ์ปืนก็ประมาณนี้เลยครับ อีกอย่างหนึ่งแล้วลูกซองตัวนี้มันหาจากไหนวะเนี่ยนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นเติมเงินเนี่ยมันก็ได้เป็นลูกซองอันนี้มาไม่ใช่เหรอวะซันมูนธรรมดามาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดรับดูก่อนนะแป๊บนึง รับอย่างไร Sun Moon Light Gift ซื้อจาก item mall น่าจะ ได้จากกล่อง Sun Moon Light Gift นี่ครับซันกล่อง Sun Moon Light Gift ตัวนี้นะครับก็น่าจะซื้อให้ครบสักเท่าไหร่วะ219เลยเหรอ นะครับก็ประมาณนั้นแหละครับ219ชิ้นนะครับเราก็จะได้ น่าจะเอามาหลอมกับลูกซอง Sun Moon เวอร์ชันปกติครับแล้วก็น่าจะได้ลูกซองแบบใหม่มานะครับ ประมาณนั้นแหละครับโปรโมชั่นเดือนนี้เนาะ ก็ถามว่ากินตังไหมนะฮะบอกเลยว่าสุดๆฮะแต่ว่าถ้าเราซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าในกลุ่มเนี่ยก็จะได้ราคาที่มันถูกกว่าปกตินะครับก็เราไปติดต่อดูเนาะแล้วก็ มีพกเข้ามาใหม่ครับแล้วก็ระเบิด ผีเสื้อเหรอไม่น่าจะใช่ผีเสื้อนะครับ dragonfly นี่มันแมลงปอนะครับ แล้วก็ชุดนี้ ได้รับค่าชื่อเสียงบวก150 anti การระเบิดการระเบิดนั่นแหละนะครับเลเวล2เลยนะเคลื่อนที่ไวบวก5 HP บวก2เต้นฟื้นเลือดบวก10นะครับ ชุดจะออกเป็นธีมฟ้าๆหน่อยนะครับก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ หล่อเท่แหละนะครับเป็นผู้ชายก็แบบอิโต้ทรงผมไม่โคตรเฟี้ยว แล้วก็ได้หัวอะไรมาเนี่ย อันนี้โห นี่เหมือนทอมเลย <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าหัวผู้ชายเนี่ยจริงๆโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับหัวที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ มีชุดนะครับ กางเกงนี่บวก2นะครับแต่ว่ายังไม่ได้รู้ยังไม่ได้ลอง test เลยนะครับว่ามันจะ bug วิ่งหรือเปล่านะครับ เพราะส่วนใหญ่ไอ้กางเกงนี่มันแบบบวกน้อยๆไงแม่งแบบมีโอกาส bug วิ่งสูงมากนะครับ ปีกแล้วก็ปีกนะครับเคลื่อนที่ไวบวก5นะครับเกาะเลเวล3ตกจากที่สูงไม่เจ็บนะครับ สลับปืนไวบวก 50% นะครับการ์ดเพิ่ม drop นะครับเลเวล3เลยนะ ของใหม่มาเต็มแล้วทุกคน แล้วก็สัตว์เลี้ยงบัวลอยนะครับ <laughs> น่ารักว่ะเฮีย ดูดิ อุ้ย น้องโคตรน่ารักเลยอ่ะ มีแก้มแดงด้วยทุกคน มีเศร้าด้วย เปลี่ยนได้หลายโหมดจริงๆเศร้ายิ้มแก้มแดง โอเคนะครับประมาณนั้นนะครับ น่าจะเหมาะกับสาย PVP นะครับ ดูจาก กระสุนเนี่ยกระสุนไรเฟิลบวก4เนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้ามันแปลงร่างเนี่ยมันจะบวกอะไรบ้างเนาะเพราะผมยังไม่ได้มีตัวมารีวิวนะครับ โอเคนะครับตามนั้น แล้วก็คลังแสงก็มีลูกซองมา ขายเพิ่มลูกซองใหม่ปืนไม่ใช่ปืนใหม่ดิมันเป็นปืนเก่าที่โหดนะครับ8ดาวมาขายนะครับ นี่เลย พกตัวนี้ก็เอามาขายนะครับ ปีก เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าปีกตัวนี้มันดีกว่าปีกโปรโมชั่นเติมเงินนี่วะ คุณสมบัติมันเยอะกว่า นะครับ ดูดิแถมเท่ด้วย <laughs> ดูปีกโปรโมชั่นเติมเงินดิแบบดูกิ๊กก๊อกไปเลย นะครับอยู่ไหนวะ เนี่ย ปึ๊บ ช่างมันแล้วกันครับที่มันมีอัปเดตมาอย่างหนึ่งก็คือ โหมด ซ่อนแอบนะครับ ซ่อนแอบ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 อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ มันเป็นโหมดเก่านะครับมันไม่ใช่โหมดใหม่หรอกนะครับมันเป็น map เก่าเข้ามานะครับ ใครที่คิดถึงนะครับสามารถโหลด XSHOT แล้วก็มาเล่นโหมดนี้ได้นะครับโหมดนี้มันเป็นโหมดที่สนุกนะครับผมจำได้เลยตอนเด็กๆชอบเล่นมากๆเลยนะครับ ใครสนใจก็มาเล่นได้นะครับช่วงนี้ยุคโควิดก็เข้าใจแล้วครับว่าร้านเกมอาจจะปิดนะครับแต่ว่าถ้าใครมีคอมอยู่ที่บ้านก็เชิญชวนนะครับ กลับมาเล่นเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเกมมันเหงาเนาะ มีอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดไหมเอาตรงนะ อัปเดตโหมดใหม่ Single Destroy Single Destroy นี่ไงนะครับอันนี้ก็เป็นโหมดใหม่เหมือนกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดโหมดนี้มันจะ เคจำได้ป่าวะ เหมือนที่พี่นิวก็เคยเล่นไปนะมันโหมดมัมมี่ใช่ปะ น่าจะเป็นโหมดใหม่ครับยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะเดี๋ยวเอาไปลองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ patch ที่มันอัปเดตมาในวันที่5พฤษภาคมปี 2021 นะครับผม ก็ถ้าข้อมูลตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็ผมมาอธิบายเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมไลค์แชร์และ Subscribe กับผมด้วยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ